สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ วันนี้พบกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะ เป็นการเข้าสู่บทเรียนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องอะไรคะเด็กๆ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น หน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ ชื่อเรื่องว่า พลเมืองดีของสังคมนะคะ พลเมืองดีของสังคมเป็นยังไง เราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ ความหมายของสถานภาพหมายถึง ฐานะตำแหน่งหรือสิทธิหน้าที่ของบุคคลที่ได้รับการยอมรับจากสมาชิกของสังคมนะคะ ต่อไปดูความหมายของหัวข้อต่อไปเลยนะคะ สถานภาพล่ะ สถานภาพแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ได้แก่ 1 สถานภาพที่ได้มาตั้งแต่กำเนิด เช่น เพศ เชื้อชาติ กับ 2 สถานภาพที่ได้มาภายหลัง เช่น การศึกษา อาชีพ ตำแหน่งนะคะหัวข้อต่อไปเลยนะคะ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นความสำคัญของสถานภาพนะคะ ความสำคัญของสถานภาพเป็นสิ่งที่บุคคลนั้นจะแตกต่างจากผู้อื่นนะคะ นอกจากสถานภาพจะเป็นสิ่งที่กำหนดว่าบุคคลมีหน้าที่อะไรแล้ว ต้องปฏิบัติกับบุคคลอื่นอย่างไรนะคะ 1.2 ความหมายและความสำคัญของบทบาทนะคะ บทบาทหมายถึงการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ตามสถานภาพของบุคคล เช่น บทบาทของบิดา มารดา คือการอบรมเลี้ยงดูบุตร บทบาทของผู้พิพากษา คือการตัดสินคดีความ บทบาทของนักเรียนล่ะคะ บทบาทของนักเรียนก็คือการเรียนหนังสือนะคะ ต่อไปมาดู ความหมายและความสำคัญของสิทธิกันบ้าง ความหมายและความสำคัญของสิทธิคืออะไร สิทธิหมายถึงอำนาจอันชอบธรรมและอำนาจที่จะกระทำใดๆได้อย่างอิสระนะคะ ตามกฎหมาย และการคุ้มครองนะคะ ไม่ว่าใครที่จะมาทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งบาดเจ็บนะคะ ก็จะมี กฎหมายมาคุ้มครองในเรื่องของสิทธิของเรานะคะ ส่วนความสำคัญของสิทธินะคะ สิทธิจะทำให้เราได้ทราบถึงสิ่งที่บุคคลสามารถแสดงออกหรือเรียกร้องเมื่อเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไม่สับสนวุ่นวายเนื่องจากสิทธินั้นเป็นสิ่งที่บุคคลได้มาโดยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต่อไปเรามาดูความหมายและความสำคัญของเสรีภาพ เสรีภาพคืออะไร เสรีภาพก็คือ ความหมาย ถึงอิสระนะคะที่ทุกคนหรือบุคคลใดจะได้รับ ภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในการเดินทางและเลือกถิ่นที่อยู่นะคะ ต่อไปนะคะ ความหมายและความสำคัญของหน้าที่ หน้าที่คืออะไร หน้าที่ก็คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องกระทำตามหน้าที่ของบุคคล จะทำให้สังคมเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของตำรวจ ตำรวจมีหน้าที่ทำอะไรคะ ตำรวจก็มีหน้าที่ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมนะคะ ดังนั้นถ้าตำรวจทำตามหน้าที่ของตน ไม่กระทำผิดหรือไม่เป็นเครื่องมือของผู้มีอิทธิพล นอกจากนี้ก็จะทำให้อาชญากรรมลดน้อยลงอีกด้วยนะคะ สรุปนะคะกิจกรรมของวันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนศึกษาความหมายและความสำคัญนะคะในด้านต่างๆแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดสังคม หน้าที่ 7 8 9 10 11 นะคะกำหนดส่งคุณครูกำหนดส่งเป็นวันที่ 17 นะคะ คุณครูกำหนดส่งเป็นวันที่ 17 นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ